ไหลลูก มีอะไรมีอะไร มีอะไร ฮะ
ให้ต้องการเข้าใจ
โอ้ยให้พ่อตามมาห้องยาย โอ้โห ลูกนี่ร้ายกาจนะเนี่ย ร้ายกาจนะเนี่ยไม่มีอะไรเลย โอ้โหกรี๊ดขนาดนั้นเบอร์นี้เลยเพื่อให้พ่อตามมาห้องยายแค่นั้นเองใช่ไหม
จะมาห้องใจเนี่ยเอง
ยังมาฟอร์มอีกนะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆเราจะเอาไก่ตัวนี้ไปแกล้งเมเบลกัน นี่ก่อนอื่นเราก็ต้องไขลานก่อน ไขลานแล้วเดินใส่อย่างนี้ ไขลานพร้อมหรือยังรู้แล้วใช่ไหม เอ้ยหนีเหรอ ไก่ลวก ไก่เดิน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 กุ๊กไก่ ต้องให้เผลอก่อนต้องให้เผลอก่อน กลัวไหม
กลัวไหม
กลัวไหมล่ะ
กลัวไม่ได้
ไม่กลัว
กลัว
นี่ไงเดิน กุ๊กไก่กุ๊กไก่ อะอะไรลูก อ่ะเอาไก่ไป ลงไปไหนเฮ้ยไก่แล้วก็มีไข่ด้วยดูดิ ไข่ไก่ ตากะตากะตากะตาไข่ไก่ ไข่ไก่ดูไข่ไก่ใบนี้ลวกไม่แตก ไข่ไก่เด้งได้ ดึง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  อ่ะไข่ไก่เด้งดึง เฮ้ย ไม่แตก ดึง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 
เราไม่ต้องใจกัน
ไปห้องยายเหรออ่ะเดี๋ยวพ่อตามไป เราออกมาเพื่อ เรามาเอาไก่เดี๋ยวเอาแกล้งไก่ไปเดินบนหลัง เอาไก่ไปเดินบนหลังแม่เบล อ่ะไข่ยังไงลูก
ไข่
ไข่แล้วไง
ไข่
แอบไขลานก่อน เดิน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 ดึงดึงดึง เดิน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  ไข่ไปไหนละไข่
โอ้ มันลงไปแล้ว
เดิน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 ไก่เดินดึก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 ว้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนมั่งถ้าเป็นไดโนเสาร์เป็นยังไง ให้ไดโนเสาร์ไปเดินเลยฮ่อไดโนเสาร์เดินดึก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  อะไรดี เอายอดมนุษย์ไปเดิน เดิน ไม่กลัวไม่กลัวอันนี้ไม่กลัว ไม่กลัว เอาไก่ไปจิกดีกว่า โดนไก่จิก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 อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว อันนี้แหละ
มันน่า ยากกว่าไก่ เจ้า
ซ่อนไว้ข้างหลัง โดนแน่ ให้ลืมก่อนให้ลืมก่อนแกล้งให้ลืมก่อน ฮ่า เฮ้ยหนีหนีหนี หนีไดโนเสาร์แบบ ตามมาเหรอเอาไก่ไปเอาไก่ไปเลยเอาไก่ไปเลยไก่ไก่ไก่ ดึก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 
เอาไก่
เฮ้ยโอเค หายกลัวแล้วว่าไก่อ่ะ ต้องเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วแหละ ไก่ที่มันสามารถจะเดินได้นะ เดินไปนี่ นี่เดินดึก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 เลย เอาไปเดินตรงไหนอาปากพาไปเดินเอาไก่ไปเดิน
ผู้ชาย
เอาไปเดินห้องนู้น เดินตรงไหน
ไปดู ผู้ชาย
เดินตรงนี้แล้วกันเดินมาเวที ตึ้ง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  Run. เดี๋ยวดิมันเดินดึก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 
ไก่ทำไมอ่ะ
ดีน้ำมันเหรอดีน้ำมันทำอะไรดีอ่ะ อุ้ยไก่จะตกแล้ว ไก่เหยียบดีน้ำมันให้ไก่กินดีน้ำมัน ไขลาน ไขลานก่อน ไขลานเรียบร้อย เดินเหยียบดีน้ำมันเลย เหยียบดีน้ำมัน เฮ้ย ไม่หยุดไม่หยุดเดินตกไหมตกไหม ปล่อยไว้จะตกไหม
จุ
ลานหมดก่อนไม่ตก <laughs> มา
ไปเหยียบดินน้ำมัน
เอาไก่ ไขลาน
ดิ้งดิ้งดิ้ง
พร้อมนะกุ๊กไก่เดินไปเลย ผิดด้าน กุ๊กไก่เดินเดินเดินตุ๊ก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  ตกไหมตกไหมตกไหม ตกตกตก ตกตกตก ร่วงไปเลย ออกมาเป็ด <coughs> เป็ดกาบกาบเดี๋ยวให้ไก่ดันเป็ดให้ตกเลย นี่ดู เบลดู ดูแล้วลูก ไก่จะดันเป็ดแล้ว ชนเลย เป็ดตกไหม ตกแน่ ตกตกไปเลย ไก่ก็ตกไปด้วย ให้ไก่ดันช้างบ้าง ไก่จะดันช้างทั้งตัวได้ไหม
ดันช้างตัวใหญ่
เออให้ไก่ดันช้างมาเลย ไก่ดันช้าง
ดันช้างตัวใหญ่
นี่ไก่ดันช้างเลย ดันไปไหมดันไปไหม ไม่โดน อ้าวไม่โดนแล้วไง ดัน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 เอ้ยดันขึ้นมาดันขึ้นมา ไม่ตก เอาใหม่ ตอนนี้ช้างตกแน่นอน ให้ไก่ดันช้างให้ตกไปเลย ตกแน่ ตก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 ไม่ตก โอ้ยไก่ดันช้างไม่ไปอ่ะ
ไก่
ตกไหมไก่ตกไหมว้าย
จบเลย
อันดันใกล้ๆเลยยังไงแล้วเอาไก่เอาช้างตัวนี้ตกลงไปให้ได้ ตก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 ตุ้ม ตกไปแล้ว <laughs> นี่
ยังไม่มี
ไก่ชนะเลิศทะแดม มา ทีนี้จะให้ดันม้าลาย ดูซิจะดันม้าลายลงไปได้ไหม ไขลานก่อน ดันม้าลายลงไปเลย เอาไม่ตรงไม่ตรง เดินไม่ตรง ไม่ไป ไปไหมไปไหม
ไป
ไปไหมไม่ไปเหรอโอ้ยดันไม่ไปอ่ะ ม้าลายเขาก็มีลานนะ แต่ลานของม้าลายเขาพังไปแล้วอ่ะ งั้นผลักข้างๆเลย ยังไงเราวันนี้ต้องเอาม้าลายตกลงไปให้ได้ ไปเลยม้าลายลงไปเลย ชนชนชนอุ้ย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  อุ้ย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 ตกไหมไม่ตก ไก่ตกเอง ไก่จะล่วงแล้วไอ้ทีนึงไปเลย ล่วงไปเลย ล่วงไปเลย ล่วงไหมไม่ยอม ไม่ยอม
ไม่ยอมร่วง
ไม่ยอมล่วงแน่ล่วงแน่ล่วงแล้ว
ไม่ยอม
ไม่ล่วงโอ้ยังไงแล้วเนี่ย ยังคาอยู่ยังคาอยู่
ไม่ยอม
รอบนี้ล่วงแน่นอน ไปเลย ชนนิดเดียวล่วงเลย ตุ้ม ไก่ก็ลงไปเลยตุ้ม โอเค วันนี้จบแล้ว บ๊ายบาย
เอาไก่ดันจิกไหมอ่ะ
เอาใจไก่ดันจิกเหรอมาเอาไก่มาสิมายังไม่ยอมจบเหรอมาคลิปนี้ยาวจังเลย เดี๋ยวน้องๆจะเบื่อซะก่อนนะ อ้าว ไก่ดันไก่ลูกไก่ดันแม่ไก่ ล่วงไปเลย ชนชนชนนี่ไง ว้า เอาไดโนเสาร์มาดันด้วยมา ไก่ดันไดโนเสาร์ด้วยมา นี่ ทาดานไม่กลัวเกรง เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ไม่มีกลัวเกม
พ่อไม่กลัว
ชนเลย ไก่ตัวไม่กลัว ลูกไก่ก็ไม่กลัวเอ้าไม่โดนทำไมหลบล่ะ เย้ย เอาไหม
ทำไมหนูพ่อ
ไขลานอีกทีนึง อ้าวเหมือนลานจะรูดแล้วลูก อ้าวจบกัน โอ้ไก่อ่อนแรงแล้วอ่ะ ไก่หลับแล้วอ่ะไก่ง่วงแล้วอ่ะ ไขได้อยู่ ชนไปเลย อ้าว
เร็วๆสิ
ไก่จะพังแล้วอ่ะ ดูดิ ไข่ได้นิดเดียวก็รูดแล้วอ่ะ โอ้ยมันรูดที่ข้างใน
เดี๋ยวนอนหลับ
อ๋อ มันเลยล็อกมันเลยล็อก นี่ ซ่อม มันเลยล็อก อ๋อล็อกอยู่แค่นี้เอาชนไปเลย ว้ายว้า ตายแล้ว อ๋อล็อกอยู่ข้างนอกนี่ไงหายแล้ว มาชนไดโนเสาร์วันนี้ต้องชนไดโนเสาร์ล่วงให้ได้ ลงไปเลย อุ้ย ดันไม่ไปเลยอ่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กช่วยหน่อย กุ๊ก นี่ไงกุ๊ก <laughs> ชนะเลิศชนะเลิศ
จะอุดไหมเนี่ย
เอามาสิ ให้ไก่จิกแล้วมา ไก่จิกล่วงเลยมา จิกนี่จิกไดโนเสาร์จิกนี่ล่วงเวที ฮ่าฮ่าตอนนี้ไก่ชนะเลิศอยู่แม่ไก่ชนะเลิศอยู่
เรา
มาเลยตัวนั้นเหรอมาสู้เลยมา วางเลย เจ้าคิดจะสู้กับข้าเหรอ นี่ไงจิกเลยทีเดียวล่วงไปเลย มาอีกมาอีกไอ้สาวมาอีก นี่เหรอเอาสู้จิก จิก จิกนี่ ฮ่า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  ไหนไหนตัวไหนนี่เหรอ จิก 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 จิกเลย โอ้โหไดโนเสาร์เยอะจริงๆเลย จิก นี่ นี่เย้ ชนะแล้ว กระตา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  เอาอะไร
ไข่แดงเจ๋า
ไข่เหรอ จิกสิจิกสิ จิกสิ นี่ล่วงเวทีไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไก่ชนะเลยชนะเลยกุ๊ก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 
เอาที่เป็ดดีนะ
โอ้ยเอาหลอดมาเหรอมาเลยหลอดมา หลอดจิกหลอดตรงเวทีไปเลยกุ๊ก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 เย้